ใครเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมถอนฟันเสร็จแล้วหน้าเราเปลี่ยนไป มีหลายเคสนะคะที่ว่าถอนฟันเสร็จแล้วปล่อยให้ฟันมันหายไปนานนานมากกันอย่างนี้นะคะ ซึ่งการถอนฟันไปแล้วเนี่ยโครงสร้างกระดูกหรือว่าเหงือกของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ บางเคสถอนฟันไปนานมากแล้วไม่ใส่ฟันปลอมเลยทำให้หน้าสั้นหน้าหัก อันนี้จริงนะคะ การถอนฟันทำให้หน้าเปลี่ยนจริง ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากให้หน้าแก่ ไม่อยากให้หน้าดูตอบ ไม่ควรจะทิ้งไว้นานในการถอนฟันและไม่ใส่ฟันปลอมนะคะ ใส่ฟันปลอมแบบไหนก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าให้ฟันของเราอยู่ครบ แล้วก็โครงสร้างฟันโครงสร้างกรามของเราปกตินะคะ ไม่อย่างนั้นใครที่ไม่ถอนฟันและไม่ใส่ฟันปลอมระวังหน้าจะแก่นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ หน้าจะหักแล้วก็มันจะตอบเนาะดูแก่ไปเลยจ้ะเพราะฉะนั้นใครที่ถอนฟันไปแล้ว รีบใส่ฟันปลอมกันนะทั้งแบบฟันปลอมถอดได้รากเทียมหรือว่าสะพานฟันก็ใส่ได้หมดเลยนะจ๊ะดูที่งบประมาณของเราแล้วค่ะว่าทำกันได้แบบไหนนะจ๊ะ